มีข่าวดีมาบอกค่ะทุกคนมีข่าวดีมาบอกทุกๆคนสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ใครกำลังเจอปัญหานี้ปวดหัวกับการทำคอนเทนต์คิดไอเดียไม่ออกไอเดียตัน วันนี้ ChatGPT นะคะ จะมาช่วยเราแล้วก็ตอนนี้เป็นโอกาสสำหรับมือใหม่เลยค่ะ ยังฟรีอยู่เนาะวันนี้ครูวินจะมาบอกทั้งหมด 5 ประโยชน์ที่ ChatGPT จะมาช่วยเราค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะ ChatGPT จะมาช่วยเราเรื่องของการสร้างตัวตน บนโลกออนไลน์ในแต่ละช่องทางเนาะแต่ละช่องแต่ละแพลตฟอร์มของเรานะคะ และข้อที่ 2 แพลตฟอร์มเขาจะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันถูกไหมคะ ChatGPT จะมาช่วยเราว่าทำคอนเทนต์ในแต่ละแพลตฟอร์มนะ แบบไหนยังไงช่วยเราวางแผนช่วยเราคิดไอเดียทุกคนว่าเจ๋งไหมที่ 3 นะคะ เวลาที่เรามีสินค้าและบริการ ChatGPT เขาจะมีตัวอย่างช่วยเขียน sales page ให้เราด้วยค่ะทุกคน ที่ 4 ยังมีอีก อัดคลิปวิดีโอใครกำลังเจอปัญหาบ้างว่าจะเปิดต้นคลิปยังไง อยากได้ sales script เลยช่วยคิดให้หน่อยได้ไหม วันนี้ ChatGPT ช่วยเราคิด sales script ได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะ ChatGPT ช่วยเราในเรื่องของการทำปิดการขายได้ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ChatGPT คือนางล้ำขนาดนี้นะ แต่เอาจริงๆในการใช้งานแต่ละอย่างนะคะ ข้อจำกัดก็คือเราจะต้องเข้าใจเนาะหรือมีคำสั่งที่ใช่ในการใช้งาน ChatGPT ค่ะ ครูวีกำลังทำอีบุ๊กเล่มหนึ่งค่ะ How to use ChatGPT นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปิดคอร์สที่จะสอน ChatGPT ให้กับมือใหม่บนโลกออนไลน์ทุกคนค่ะ ใครคิดว่าประโยชน์ข้อไหนเจ๋งๆ อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะคะ แล้วถ้าใครสนใจที่อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันไว้นะคะ เจ๋งมากๆเลยค่ะทุกคนไปใช้กันนะ